สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับซึ่งจะเป็นหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายนะครับของวิทยาศาสตร์เล่ม1นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับโดยหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับก็คือพลังงานเสียงนะครับวันนี้เราจะมาเริ่มนะครับเรียนในหัวข้อแรกนะครับนั่นก็คือเสียงรอบตัวเรานะครับหนังสือจะเริ่มที่หน้าที่97เป็นต้นไปนะครับบทแรกที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับนั่นก็คือเสียงรอบตัวเรานะครับนักเรียนนะครับจะได้ยินนะครับเสียงต่างๆนานานะครับที่อยู่รอบตัวของเรานะครับเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงนกเสียงน้ำไหลนะครับเสียงคนตีกลองเสียงหมาเห่าหรือแม้กระทั่งเสียงรถยนต์นะครับที่ผ่านไปมานะครับซึ่งเสียงต่างๆนานาเหล่านี้นะครับล้วนแล้วนะครับเกิดขึ้นมาจากการสั่นสะเทือนนะครับของแหล่งกำเนิดเสียงนะครับการที่พลังงานเสียงนะครับหรือว่าคลื่นเสียงจะส่งมาที่เราเนี่ยครับได้ก็จะต้องมีตัวกลางนะครับซึ่งตัวกลางที่นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเรียนพร้อมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับจากนั้นเนี่ยเสียงก็จะเข้ามาที่หูของเรานะครับหนังสือนักเรียนสามารถนะครับเปิดหนังสือนะครับได้ในหน้าที่ 99 นะครับโดยนะครับการได้ยินเสียงต้องมีองค์ประกอบ 3 อย่างนะครับซึ่งนักเรียนสามารถเปิดในหนังสือหน้าที่ 102 ประกอบการอธิบายนะครับ อย่างแรกครับนั่นก็คือแหล่งกำเนิดเสียงที่ครูบอกไปนะครับว่านักเรียนจะได้ยินเสียงได้เนี่ยจะต้องมีแหล่งกำเนิดเสียงนะครับที่มีการสั่นสะเทือนของคลื่นเสียงออกมานะครับแหล่งกำเนิดเสียงนะครับก็คืออาจจะเป็นแหล่งนะครับกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับเช่น เสียงกีตาร์นะครับเสียงโทรทัศน์นะครับเสียงวิทยุนะครับเสียงรถยนต์หรือแหล่งกำเนิดนะครับของเสียงนะครับจากธรรมชาติเช่นนะครับเสียงสุนัขเห่าเสียงนกร้องนะครับเสียงฟ้าผ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือแหล่งกำเนิดเสียงก็คือเป็นการสั่นสะเทือนนะครับของคลื่นเสียงนะครับที่มาจากแหล่งกำเนิดเสียงนะครับถัดมาครับองค์ประกอบอันที่2นะครับนั่นก็คือตัวกลางของเสียงนะครับซึ่งเมื่อแหล่งกำเนิดของเสียงนะครับมีการสั่นสะเทือนของคลื่นเสียงเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ต้องผ่านตัวกลางของเสียงนะครับก่อนที่เสียงจะมาถึงหูเรานะครับทีนี้ตัวกลางของเสียงนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ตัวกลางของเสียงนะครับก็คือวัตถุนะครับหรือว่าสิ่งต่างๆนะครับที่เสียงสามารถเดินทางผ่านมานะครับได้มีทั้งหมดด้วยกัน3ประเภทนะครับนั่นก็คืออะไรบ้างครับ1นะครับของแข็งที่นี้นะครับที่เราเจอบ่อยๆนะครับก็เช่นอาจจะเป็นเช่นเราเอาหูนะครับไปแนบกับโต๊ะแล้วทำการตีนะครับเสียงนะครับก็จะสามารถส่งผ่านนะครับโต๊ะนะครับมายังหูของเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับโดยการใช้ที่เป็นของแข็งนะครับ อันที่2ครับของเหลวนะครับของเหลวที่นี้เราจะเกิดตัวกลางนะครับของเสียงที่เป็นของเหลวได้ยังไงอยู่ในสถานการณ์ยังไงนะครับตัวอย่างเช่นนักเรียนดำน้ำนะครับหรือว่านักเรียนอยู่ในน้ำนะครับเวลานักเรียนนะครับอยู่ในน้ำปุ๊บเนี่ยจะได้ยินเสียงนะครับต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงคนกระโดดลงน้ำหรือว่าเสียงที่อยู่ภายในน้ำนะครับโดยสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ก็จำเป็นต้องอาศัยตัวกลางนะครับที่เป็นของเหลวก็คือน้ำนะครับส่งคลื่นเสียงนะครับมายังหูของเราทำให้เรานะครับได้ยินเสียงสิ่งต่างๆนานาเหล่านั้นนะครับที่อยู่ในสภาพแวดล้อมนะครับที่เป็นน้ำนะครับต่อไปครับอันนี้เราใช้มันบ่อยมากๆเลยนั่นก็คืออากาศนะครับอากาศเป็นตัวกลางของเสียงนะครับที่เราใช้แทบจะตลอดเวลาเลยนะครับของการที่เราอยู่บนโลกนี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีอากาศปุ๊บจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถได้ยินเสียงต่างๆนานาที่อยู่รอบตัวเราเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะใช้อากาศนะครับที่เป็นตัวกลางนะครับบ่อยที่สุดนะครับในบรรดาทั้งหมด3ตัวกลางนี้นะครับ องค์ประกอบสุดท้ายนะครับนั่นก็คืออวัยวะรับเสียงนะครับหรือว่าหูของเรานั่นเองนะครับซึ่งองค์ประกอบของหูเราเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนนะครับมี กระดูกนะครับหลายชิ้นนะครับแล้วก็มีส่วนนะครับที่ขยายเสียงนะครับจากเสียงที่เราได้ยินเนี่ยเข้ามาที่หูเราอีกนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันอีกทีนะครับว่า ส่วนประกอบของหูเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับซึ่งทั้ง3อย่างนี้นะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับในการที่เราเนี่ยจะได้ยินเสียงนะครับหากขาดตัวใดตัวหนึ่งไปปุ๊บเนี่ยเราจะไม่สามารถนะครับได้ยินเสียงนะครับที่มาจากแหล่งกำเนิดเสียงได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่านักเรียนอยู่ ในบริเวณที่ไม่มีอากาศนะครับหรือว่าเป็นบริเวณที่เป็นเรียกว่าสุญญากาศนะครับเช่นอยู่ในอวกาศนี้เป็นต้นนะครับเราก็จะไม่ได้ยินเสียงใดๆเลยนะครับเพราะว่าในอวกาศนะครับเป็นสุญญากาศนะครับคำว่าสุญญากาศคืออากาศเป็นศูนย์ไม่มีอากาศเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะไม่มีตัวกลางนะครับที่จะทำให้เสียงนะครับเดินทางมาที่หูของเราได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นถ้าเกิดอยู่ในอวกาศเราก็จะไม่มีตัวกลางอะไรเลยเมื่อไม่มีตัวกลางอะไรเลยปุ๊บ และกระเดิดเสียงก็ปล่อยคลื่นเสียงออกมาไม่มีตัวกลางมาหูเราก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับการเคลื่อนที่ของเสียงผ่านตัวกลางนะครับเข้ามาที่หูของผู้ฟังนะครับเข้ามาได้ยังไงได้บ้างนะครับนักเรียนดูตามภาพนะครับเสียงต่างๆนะครับเดินทางผ่านตัวกลางนะครับที่เป็นของแข็งได้ดีมากกว่าตัวกลางที่เป็นของเหลวแล้วก็อากาศนะครับเนื่องจากว่ามันเดินทางได้เร็วนะครับได้เร็วกว่าทั้งหมดเลยนะครับในบรรดา3ตัวกลางนี้แต่ถามว่าอะไรนะครับที่เราใช้บ่อยแล้วก็ ใช้มันประจำนะครับนั่นก็คืออากาศ ที่มาดูขั้นตอนการได้ยินเสียงของมนุษย์กันนะครับ ก็คือเริ่มต้นจากแหล่งกำเนิดเสียงนะครับปล่อยคลื่นมาปุ๊บถ้าอยู่ในสถานการณ์ในนี้นะครับ นี่คือแหล่งกำเนิดเสียงนะครับปล่อยคลื่นเสียงออกมานะครับอวัยวะรับเสียงคือหูของเราทีนี้มาดูกันครับ1นะครับเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงนะครับสั่นสะเทือนจะส่งพลังงานผ่านตัวกลางของเสียงในที่นี้ก็คืออากาศนะครับ2โมเลกุลของตัวกลางนะครับเริ่มสั่นสะเทือนต่อกันนะครับจนมาถึงหูของผู้ฟังนั่นเองนะครับต่อมาครับอันที่3ครับใบหูของเราเนี่ยนะครับจะ รับนะครับแล้วก็สะท้อนนะครับคลื่นเสียงเข้าไปในรูหูทำให้เยื่อแก้วหูสั่นนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อเยื่อแก้วหูสั่นเรียบร้อยแล้วปุ๊บมันก็จะส่งต่อไปที่กระดูก3อย่างในสู่กระดูก3ท่อนนะครับก็คือกระดูกค้อนทั่งโกลนนะครับสั่นตามเยื่อแก้วหูทำให้เส้นประสาทนะครับภายในคอเคลียเนี่ยก็คือเหมือนคล้ายๆกับเป็นก้นหอยนะครับมันสั่นตามไปด้วยนะครับสุดท้ายครับ 5. พลังงานจากนะครับการสั่นนะครับจะส่งคลื่นเสียงผ่านเส้นประสาทนะครับเข้าสู่สมองทำให้ผู้ฟังเนี่ยได้ยินนะครับเสียงว่าเสียงชนิดนั้นที่ได้ยินเนี่ยมันคือเสียงอะไรทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเสียงที่เกิดขึ้นนะครับนักเรียนสามารถแปลความหมายออกมาทันทีเนี่ยก็ต่อเมื่อนักเรียนนะครับนะบางสิ่งบางอย่างนักเรียนเคยได้ยินเสียงนั้นมาก่อนหน้านี้แล้วทำให้นักเรียนประมวลผลได้ค่อนข้างเร็วแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยได้ยินเสียงนั้นเลยนะครับก็อาจจะทำให้เราเนี่ยประมวลผลได้ช้านะครับหรือว่าคาดเดาได้ยากนะครับอย่างนี้เป็นต้นทีนี้มาสู่ส่วนประกอบภายในหูของมนุษย์นะครับที่มีผลต่อการได้ยินเสียงนะครับอันแรกนะครับที่เราเจอนะครับนั่นก็คือใบหูช่วยในการรับคลื่นเสียงนะครับเพื่อส่งผ่านเข้ารูหูนะครับต่อมาครับกระดูก3ท่อนอย่างที่บอกนะครับนั่นก็คือกระดูกค้อนทั่งโกลนนะครับเป็นส่วนที่คอยรับนะครับการสั่นสะเทือนนะครับมาจากเยื่อแก้วหูเมื่อได้รับเสียงแล้วนะครับจะส่งการสั่นสะเทือนนะครับไปสู่ส่วนนอกสุดของหูชั้นในนะครับนักเรียนสามารถเปิดหนังสือนะครับประกอบคำอธิบายได้ในหน้าที่104นะครับก็คือเนี่ยครับเสียงนะครับเข้ามาที่ใบหูเรียบร้อยแล้วปุ๊บมาที่ตรงนี้ครับเยื่อแก้วหูนะครับพอเยื่อแก้วหูมีการสั่นนะครับสั่นเรียบร้อยแล้วปุ๊บมันก็จะส่ง การสั่นต่อนะครับไปที่กระดูก3ท่อนก็คือเริ่มต้นค้อนนะครับกระดูกค้อนกระดูกทั่งนะครับแล้วก็กระดูกโกลนนะครับจากนั้นเนี่ยพอกระดูกโกลนเรียบร้อยแล้วปุ๊บมันก็จะส่งไปที่ต่อไปครับส่งต่อไปที่นะครับ คอเคลียนะครับซึ่งเป็นส่วนที่คอยรับนะครับการสั่นสะเทือนนะครับของคลื่นเสียงจากหูชั้นกลางนะครับแล้วก็ส่งไปยังเส้นประสาทนะครับส่งไปยังเส้นประสาทนะครับเพื่อทำการแปลความหมายนะครับของเสียงที่เกิดขึ้นนะครับเกิดรวดเร็วมากนะครับขั้นตอนนี้นะครับการได้ยินเสียงแต่ละครั้งนะครับทีนี้เรามาดูวิดีโอกันนะครับว่าเสียงนะครับนะเดินทางมาที่หูของเราได้ยังไงนะครับเป็นการสรุปรวบยอดนะครับในเรื่องขององค์ประกอบของเสียงนะครับว่ามีทั้งหมด3อย่างนั่นก็คือแหล่งกำเนิดเสียงนะครับตัวกลางแล้วก็อวัยวะรับเสียงก็คือหูของเรานะครับ ตัวกลางของเสียงนะครับมีทั้งหมดกี่อย่างครับ3อย่างนะครับตัวกลางของเสียงนะครับเป็นตัวที่ทำให้ ส่งผ่านนะครับคลื่นเสียงมายังอวัยวะรับเสียงนะครับก็คือเป็นตัวกลางที่รับสารจากผู้พูดมายังหูของเรานะครับเช่นในรูปนี้นะครับก็จะเป็นการใช้ของแข็งนะครับเป็นตัวกลางนะครับเป็นตัวกลางนะครับที่ทำให้เราได้ยินเสียงนะครับก็คือเส้นเชือกนั่นเองนะครับว่าได้ยินไหมได้ยินจ้าซึ่งเนี้ยเรียกว่าเป็นโทรศัพท์แก้วนะครับซึ่งนักเรียนหลายคนอาจจะเคยเล่นแล้วนะครับต่อมาครับตัวกลางที่2ครับก็คือตัวกลางที่เป็นของเหลวก็คือนักเรียนจะพบตัวกลางอย่างนี้บ่อยๆก็คือนักเรียนต้องอยู่ในสถานะที่เป็น สภาพแวดล้อมที่เราอยู่ในน้ำนะครับดำน้ำก็ดีหรือว่าเล่นน้ำก็ดีนะครับจะใช้ตัวกลางที่เป็นของเหลวค่อนข้างชัดเจนที่ดีที่สุดนะครับสุดท้ายครับตัวกลางที่เป็นอากาศหรือว่าแก๊สนะครับก็เป็นตัวกลางที่เราใช้บ่อยมากที่สุดนะครับอย่างเช่นในรูปภาพนะครับเขาก็จะถามว่าถามกันไปถามกันมาถามตอบถามตอบนะครับโดยการใช้อากาศเป็นตัวกลางนะครับซึ่งเราใช้บ่อยมากที่สุดนะครับ อย่างในภาพนะครับก็จะเป็นการใช้นะครับตัวกลางที่เป็นของแข็งนะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยผู้อยู่ข้างในนะครับจะได้ยินเสียงผู้ชายนี้นะครับก็คือต้องใช้ของแข็งนะครับเป็นตัวกลางส่งคลื่นเสียงเข้าไป ถัดมาครับเด็กคนนึงอยู่ในน้ำนะครับ คนนี้เขาก็เลยใช้ตัวกลางอันนี้ใช้ตัวกลางที่เป็นของเหลวนะครับทำให้เด็กเนี่ยสามารถได้ยินนะครับว่าข้างบนเนี่ยพูดว่าอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ลูกก็ใช้ตัวกลางที่เป็นอากาศนะครับบอกพ่อนะครับว่าพาหนูไปซื้อรองเท้าหน่อยนะคะทั้งหมดนี้ก็คือเป็นตัวกลางทั้งหมดนะครับ3อย่างนะครับที่เรียนต้องทราบนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจนะครับ ที่เรามาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่านะครับ แบบฝึกหัดในวันนี้นะครับหน้าแรกคือหน้าที่70นะครับข้อแรกให้นักเรียนนะครับเขียนหมายเลข 1-3 ลงในนะครับวงกลมเพื่อเรียงลำดับขั้นตอนการได้ยินนะครับของเสียงให้ถูกต้องนะครับถ้าในรูปภาพตัวกลางที่สั่นต่อๆกันแหล่งกำเนิดเสียงใบหูรับเสียงอะไรคือหมายเลข1เลข2และเลข3นะครับให้เรียงลำดับนะครับขั้นตอนการได้ยินนะครับแน่นอนครับว่าต้องเป็นอะไรครับ1คือหมาย1คือ แหล่งกำเนิดเสียง2คือตัวกลางที่สั่นต่อๆกันไปและ3คือใบหูรับเสียงนั่นเองนะครับข้อที่2ครับ ให้นักเรียนนะครับขีดถูกนะครับ ลงในวงกลมนะครับกิจกรรมที่ผู้ฟังได้ยินแล้วก็กากบาทนะครับลงในวงกลม ในกิจกรรมที่ผู้ฟังนะครับไม่ได้ยินเสียงนะครับพร้อมแสดงเหตุผลประกอบนะครับเช่นข้อแรกนะครับ เปิดลำโพงใต้น้ำนะครับนักเรียนคิดว่า กิจกรรมนี้ผู้ฟังจะได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงนะครับเพราะว่ามีน้ำนะครับเป็นตัวกลางของเสียงนะครับข้อที่2ครับ เรียกเพื่อนจากด้านหลังครับ ได้ยินเสียงไหมครับได้ยินเสียงนะครับก็คือมีอากาศนะครับเป็นตัวกลางในการได้ยินเสียงครับข้อที่3ครับกระซิบนะครับใส่หูเพื่อนที่สวมนะครับที่ครอบหูไว้ได้ยินเสียงไหมครับ ไม่ได้ยินเสียงนะครับเพราะว่ามีสิ่งอื่นนะครับกั้นระหว่างตัวกลางกับหูนะครับทำให้เพื่อนไม่สามารถได้ยินนะครับข้อที่4ครับ เคาะโต๊ะโดยให้เพื่อนอีกคนนะครับเอาหูแนบโต๊ะอันนี้ชัดเจนมากเลยนะครับได้ยินเสียงไหมครับติ๊กถูกครับได้ยินเสียงนะครับเพราะว่ามีโต๊ะนะครับมีโต๊ะที่เป็นของแข็งนะครับเป็นตัวกลาง ข้อที่5ครับโทรศัพท์ดังนะครับในแก้วโทรศัพท์ดังในครอบแก้วสุญญากาศนะครับได้ยินเสียงไหมครับไม่ได้ยินเสียงนะครับเพราะว่าไม่มีตัวกลางนะครับของการได้ยินเสียงนะครับถัดมาครับหน้าที่2ของวันนี้และหน้าสุดท้ายนะครับของแบบฝึกหัดในวันนี้เนาะข้อที่3ครับตูมใช้หูนะครับแนบโต๊ะอยู่ริมโต๊ะฝั่งหนึ่งส่วนตั้มนะครับยืนอยู่ที่ริมโต๊ะอีกฝั่งหนึ่งนะครับเมื่อกล้องนำดินสอมาเคาะที่กลางโต๊ะโดยระยะห่างระหว่างจุดที่เคาะกับตูมและตั้มเท่ากันนักเรียนคิดว่าใครจะได้ยินเสียงเคาะโต๊ะก่อนกันนะครับเพราะเหตุใดนักเรียนคิดว่าใครได้ยินเสียงเคาะก่อนกันถูกต้องครับตูมนะครับตูมได้ยินเสียงเคาะก่อนเนื่องจากว่าที่บอกไปอะไรเดินทางได้เร็วกว่านะครับในตัวกลาง3สถานะของแข็งของเหลวแก๊ส ถูกต้องครับของแข็งนะครับส่วนตั้มเนี่ยยืนอยู่เฉยๆนะครับคือใช้อากาศหรือแก๊สนะครับดังนั้นเนี่ยตูมเนี่ยจะได้ยินเสียงเคาะโต๊ะก่อนตั้มนะครับเพราะว่าตัวกลางของตัวกลางเสียงนะครับที่ตูมได้ยินเนี่ยคือของแข็งนะครับซึ่งตั้มเนี่ยเป็นอากาศหรือว่าเป็นแก๊สนะครับโดยนะ เสียงจะเดินผ่านนะครับของแข็งได้เร็วกว่าตัวกลางที่เป็นอากาศนะครับ ข้อที่4ครับ เลือกคำนะครับที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างนะครับให้ได้ใจความที่ถูกต้องนะครับโอ้ย มีข้อมูลนะครับเต็มไปหมดมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับนะให้เอาข้อมูลพวกนี้นะครับลงมาใส่ใน ช่องว่างนะครับให้ถูกต้องเนาะคุณจะมาทำให้ดูพร้อมกันอันเดียวนะครับที่เหลือนักเรียนทำเองนะครับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยนะครับลงมาเนี่ยมันจะไม่ซ้ำกันนะครับ มนุษย์มีอวัยวะในการรับเสียงคือหูซึ่งรับคลื่นเสียงจากตัวกลางของเสียงโดย จุดๆเป็นตัวรับและสะท้อนคลื่นเสียง อะไรครับเริ่มต้นถูกต้องครับใบหูเมื่อเขียนแล้วให้นักเรียนขีดไปเลยนะครับว่านักเรียนเอาไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับและที่เหลือก็ทำเองนะครับให้มันได้ใจความถูกต้องเนาะ สุดท้ายครับข้อที่5ถ้านักเรียนอยากพูดความลับกับเพื่อนโดยที่ไม่ให้เพื่อนคนอื่นได้ยินนะครับนักเรียนควรใช้โทรศัพท์เส้นเชือกหรือเดินไปคุยใกล้ๆเพราะเหตุใดนะครับโทรศัพท์เส้นเชือกคือโทรศัพท์เมื่อกี้ในวิดีโอนะครับที่มีแก้วอยู่2ใบอยู่2ฝั่งและมีเชือกเป็นตัวกลางนะครับในการเดินทางของคลื่นเสียงนะครับ ให้นักเรียนคิดเองนะครับแล้วก็ตอบนะครับพร้อมทั้งให้เหตุผลนะครับว่าเฮ้ยนักเรียนคุยความลับกับเพื่อนเนี่ยเรียนควรใช้โทรศัพท์เส้นเชือกหรือว่านักเรียนเดินไปคุยใกล้ๆดีกว่ากันนะครับแล้วก็เพราะอะไรหรือใครจะตอบ2ข้อก็ได้นะครับและก็นี่ก็คือนะครับเรื่องของเสียงต่างที่อยู่รอบตัวเราในวันนี้นะครับเราได้เรียนนะครับในเรื่องขององค์ประกอบนะครับของเสียงที่มีด้วยกันหมด3อย่างนะครับแล้วก็อวัยวะที่เราเรียกว่าเป็นหูนะครับขั้นตอนในการเริ่มต้นของเสียงเข้ามายังอวัยวะต่างๆที่อยู่ในหูแล้วก็ส่งไปที่เส้นประสาทสมองนะครับสั่งการแล้วก็แปลผลออกมานะครับในสัปดาห์หน้าเราจะมาเริ่มเรียนในเรื่องของลักษณะของเสียงนะครับว่าเป็นเสียงสูงเสียงต่ำเสียงดังเสียงค่อยนะครับอีกทีหนึ่งในสัปดาห์หน้านะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนสวัสดีครับ